หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
สนุกอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนะ
ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้เจ๊ฉันแค่จะมาเอาน้ำเปล่า
อุ๊ยไม่ได้สินี่เดี๋ยวเจ๊จะให้ชิมนะ น้ำผึ้งผสมมะนาว ปั่นสูตรน้องจุ รับรองว่ากินแล้วจะติดใจอ่ะ
โอ้โห มะนาวสดๆเลยเหรอเจ๊
แน่นอน ลองชิมดูสิ เอาสีสันน่ากินเลยนี่นะจะบอกให้นะพอชิมแล้วจะบอกว่าอร่อยเชียมันเป็นสูตรบำรุงเส้นเสียงและจะทำให้เสียงดีเสียงใสลองปิ้งแบบเมื่อคืนเลยแหละ ลองดูลองดู
ลองเลยนะเจ๊
เห็นป่ะ
ยังไม่ได้กินเลยเจ๊
เอาเหรอเจ๊ตลกใช่ไหมโอเค
โอ้โห มันใช่อ่ะทำอะไรกันนะเจ๊ พี่กุหลาบนี่ น้ำผึ้งผสมมะนาวปั่นสูตรน้องจุ อร่อยอย่าบอกใครเชียว
เลยอ่ะ
จุเดี๋ยว ได้นะ อร่อยมากเลยอ่ะเจ๊
บอกเลยว่าอร่อย
ดูเลยดูเลย
สมหวัง นี่มากับฉันหน่อยเร็ว
มีอะไรเหรอ
นั่นไงสมหวังมาแล้วสมหวังสมหวังค่ะสมหวัง
ก็แฟนคลับของเธอนะสิ
แฟนคลับ
สมหวังทางนี้มาทางนี้แล้วมาทางนี้สมหวังมานี่แล้ว มาเร็วเร็วเร็ว น่ารักลูก
คุณ
มาแล้วจ้า
สมหวังจ้านี่แม่เอาของฝากมาจากจังหวัดนนท์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำนครชัยศรี
ขอบคุณค่ะคุณเชียงโคราชขอบคุณค่ะ
เร็วเร็ว
ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะจ๊ะเอาของมาให้เยอะขนาดนี้เกรงใจจัง
น่ารักน่าเอ็นดูเนาะเสียงเหนอมีเสน่ห์ด้วยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ขอบคุณจ้ะ
ใครจะถ่ายรูปมาเลยถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
นี่อีเน่า
หนาวเฉยๆอ่ะ
โทษทีนี่อีเจเนา ฉันน่ะถ้าไม่เห็นกับตานี่ฉันจะไม่เชื่อเลยนะนี่ชั่วข้ามคืนเนี่ย สมหวังนั้นมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยอะ
ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็ยังงงๆเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ ตอนจอมขวัญขึ้นเวทีครั้งแรกนะแฟนคลับยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะเจ๊
ใช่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 แฟนคลับยายจอมขวัญนี่นะไม่เคยบุกบ้านถึงขนาดนี้เลยนะ นี่นะ ถ้าเกิดสมหวังได้เป็นนักร้องจริงๆแล้วก็ ดังแน่นอนสิ
ออกหน้าออกตาเกิน
ใช่นะสิ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ มันก็แสดงให้เห็นแวว
แวว ไอ้แววที่ว่าเนี่ย นักร้องใหม่ของวงของเราใช่ไหม
สิ
เกลียดไอ้นี่จังเลยอะ
พ่อ
เอ๊ะอะไรกันมาเนี่ยฮะ
พ่อผมจะให้สมหวังเป็นนักร้องคนใหม่ของวงเราพ่อ
ฮะเอ็งว่าอะไรนะ
พ่อฟังผมดีๆนะ
ฮะ
ผมจะให้สมหวังเป็นนักร้องคนใหม่ของวงวัฒนยูของเราไงพ่อ เอาพ่อไม่ต้องงงไม่ต้องงงมานี่พ่อมาดูนี่นี่พ่อ
เฮ้ย
นี่
เอ็งจะพาพ่อไปไหนวะ
ดูนี่ก่อนพ่อมาดูนี่ก่อน นี่พ่อ ดูนู่นพ่อดูนู่น
เฮ้ยพวกนั้นใครกันวะ มาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดอะฮะ
คุณพ่อก็ถามได้ก็แฟนคลับของสมหวังนะจ๊ะคุณพ่อจ๋า you understand สิ ขยี้ตาเลยเหรอ ตามัว
เฮ้ยสายฟ้า อะไรกัน สมหวังมาร้องเพลงครั้งเดียวเท่านั้นน่ะ มีแฟนคลับมากมายขนาดนี้เชียวเหรอ
ก็ใช่สิพ่อ
โอ้ยหนูจ้ะ พร้อมนะคะเร็ว 1 2 3
แหมพี่กุหลาบ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าฉันจะมีแฟนคลับกับเขาด้วยอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิพี่ก็ตกใจเหมือนกันเล่นเหมารถตู้กันมาเป็น10เงี้ย แต่สมหวัง พี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจเลยนะ
ทำไมอะจ๊ะ
สมหวังก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะสิถ่ายรูปกับแฟนคลับแบบนั้นแล้วถ้ารูปหลุดออกไปอ่ะไอ้โจรนั่นก็ต้องเห็นหน้าสมหวัง มันก็ต้องรู้แน่ๆว่าสมหวังอยู่ที่นี่
จริงด้วยอะ แล้วทีนี้เราจะทำไงกันดีอะพี่เห็นพวกเขาบอกว่าจะกลับมาเยี่ยมฉันอีกอะ
พี่ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้สิ สมหวัง เอางี้ ถ้าแฟนคลับเขากลับมาเยี่ยมสมหวังอีกอะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด และที่สำคัญนะสมหวัง สมหวังจะต้องไม่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีแบบเมื่อคืนอีก มันอันตราย
จ้ะ อะไรนะจะให้ฉันเป็นนักร้องเหรอคะ
ก็ใช่สิ
คือ มันไม่ดีมั้งคะ เมื่อคืนที่ฉันขึ้นไปอ่ะฉันก็กลัวจะทำวงล่มจะแย่
นี่ต้องได้นะเธอเนี่ยเสียงดีจะตายไปรู้ไหม นี่ดูสิขึ้นเวทีแค่ครั้งแรกนะแฟนคลับเยอะขนาดนั้นเลยอ่ะ
แต่
ไม่ต้องแต่แล้ว เดี๋ยวข้าจะฝึกให้เอ็งร้องเพลงเอง
คือฉันไม่พร้อมนะพ่อ ให้ฉันช่วยเรื่องเสื้อผ้าอย่างเดียวเถอะนะ
ถือว่าช่วยกันนะสมหวัง เธอก็รู้นี่ว่า จอมขวัญนะมันจะลาออกจากวงอยู่รอมร่อนะ
ฉันไม่พร้อมจริงๆนะเจ๊ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่สมหวัง ทำไมถึงยังไม่พร้อมอะฮะ ไหนจะบอกฉันหน่อยสิ
ฉันบอกว่าร้องไม่ได้ก็ร้องไม่ได้ไงคะ
ร้องไม่ได้อะไรสมหวังนี่ถ้าร้องไม่ได้ทำไมแฟนคลับเยอะขนาดนี้ สมหวังเธอไม่ต้องกลัวนะว่าเธอจะร้องไม่ดี พ่อนี่จะเป็นคนสอนเธอเอง
ใช่
เจ๊จะสอนเต้นเอง
ฉันช่วยไม่ได้จริงๆอะ
เธอมีปัญหาอะไรเหรอสมหวังฮะเธอบอกฉันหน่อยสิ ความหมายของทุกคนอยู่ที่เธอได้สมหวัง
คุณไม่เข้าใจฉันหรอก ฉันว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะนะ ฉันขอตัวนะ
ผมเองนะครับวันนี้ในนามของตัวแทนบริษัท TS Music ก็ต้องขอต้อนรับสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับในการเปิดตัวนักร้องคนใหม่ล่าสุดของทาง TS Music วันนี้เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือต้อนรับจอมขวัญกตัญญูครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเซ็นสัญญานะคะ
<laughs> ตื่นเต้นจริงเลย เรียบร้อยนะครับต่อไปนี้จอมขวัญกตัญญูก็เป็นนักร้องเบอร์ใหม่ล่าสุดของ TS Music อย่างเป็นทางการครับมายืนขึ้นจ้ะ ยินดีต้อนรับจ้ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด TS Music ของจอมขวัญนะคะเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จอมขวัญจะไม่มีส่วนใดๆเกี่ยวข้องกับวงวทัญญูอีกต่อไป และท่านเจ้าภาพท่านใดที่ต้องการติดต่อจอมขวัญไปแสดงก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงได้ทาง TS Music เลยค่ะ
อยากรู้เหตุผลนะครับว่าทำไมคุณถึงออกจากวงวทัญญูครับ
สำหรับเรื่องนี้นะคะ ในเมื่อความเห็นและวิธีการทำงานไปด้วยกันไม่ได้ จอมขวัญก็คงต้องขอเลือกอยู่ในที่ที่จอมขวัญอยู่และสบายใจดีกว่าค่ะ
นางงูพิษ เลี้ยงไม่เชื่อง
ไปคุณพ่อขา ใจเย็นๆนะคะ
สวัสดีครับสายฟ้าพูดครับ
นี่ผมเจ้าภาพงานที่ประจวบนะไอ้ข่าวเมื่อกี้หมายความว่าไงอะฮะ
คือ
อยู่ดีๆบอกเลิกกันดื้อๆนี่ไงวะ อย่างนี้ผมก็เจ๊งหมดสิมาเย็ดเสียค่าโฆษณาไปแล้ว เตรียมงานใกล้เสร็จแล้วด้วย ทำงานภาษาอะไรกันวะเนี่ย แบบเนี้ยผมฟ้องคุณแน่
ค่ะ เจ้าผูจากปาจีนโทรมา
สวัสดีครับเจ๊ภู
นี่งานลอยกระทงอ่ะฉันขอยกเลิกนะจ๊ะขอเงินมัดจำคืนด้วยโอนให้ด้วยนะ
ฮัลโหลเจ๊ครับเจ๊ภูครับเจ๊ภู
ขอโทษนะคะขอโทษด้วยนะคะจ้ะจ้ะจ้ะ กำนันดำโทรจากสระบุรี ขอยกเลิกงานแล้วก็ขอเงินมัดจำคืนทั้งหมดด้วย
ไม่ต้องนะเจ๊ ไม่ต้องรับแล้ว ผมโทรยกเลิกงานอีกอะ
หมดกัน เงินลงทุนก็ไม่ใช่น้อย แล้วคราวนี้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาละวะ
นี่ไงเป็นไงไปกดดันพี่จอมขวัญเขามากเห็นไหมเขาลาออกเลยจบ
ใช่ แล้วทีนี้จะทำยังไงใครจะมาเป็นนักร้อง
ไม่เห็นจะยากเลย
อ้าวไม่ยากเลยโอ้โห
เจ๊ก็ร้องได้
นะจริงเหรอ
เชฟบะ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 ชอบหญิงตรงไหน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 
ไหนพอไม่ชอบตรงนี้อะเจ๊โอ้โหหุ่นยังก็ปอกหมอนใครจะดูเจ๊เนี่ยฮะ
ปอกฉีกเลยแกนี่ไม่รู้อะไรเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยนะฉันเซ็กซี่มาก3 4 24 35นะเว้ย
แล้วตอนเนี้ย
40 40ไอ้เหี้ยมันจะมาถามฉันทำไม
โอ้ยคนหรือหลักกิโล
นี่ฉันจะบอกนะแกเนี่ยสองคนเนี่ยเข้าข้างจอมขวัญมากเกินไปแล้วนี่แกก็รู้อยู่นะว่าจอมขวัญมันตัวเจ้าปัญหา
นี่ ฉันไม่ได้เข้าข้าง แค่ให้ความสำคัญ
มันก็เหมือนกันแหละ
เจ๊ลองคิดดูแล้วกันถ้าเราไม่มีนักร้องอ่ะแล้วเราจะอยู่ยังไง
วงเราก็อยู่ไม่ได้ไง ในเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้แล้ว งานที่เล่นเมื่อวันก่อน ก็ถือว่าเป็นงานสุดท้ายกันแล้วกัน เราจำเป็นต้องยุบวง เพราะว่าไม่สามารถรับงานต่อไปได้แล้ว
เราก็หานักร้องใหม่สิครับพี่สายฟ้า นี่ครับน้องสมหวังไงพี่ นี่ไง
สายฟ้า ใช่ไหมพวกเรา สมหวังว่าทันยูไง
ได้แหมช้างเผือกช้างเผือก
มันใช่อ่ะ
ฉันคุยกับเขาแล้ว เขายืนยันว่าเขาจะไม่ร้อง
อ้าว
ทางวงจะจ่ายเงินเดือนให้อีก2 เดือน เพื่อไปทำทุน ใครยังไม่มีที่อยู่ก็อยู่ที่นี่ไปก่อน จนกว่าจะถูกยึด ระหว่างนี้ทางที่ดี ก็ควรจะหาที่อยู่ใหม่ หรือว่ามองหาช่องทางทำมาหากินอื่น อีก2 วันฉันจะเอาเงินเดือนมาจ่ายให้ ขอทุกคนโชคดี
คุณสายฟ้าคะ คือ ฉัน ฉันขอโทษ
โอ้ จบกัน หมด
ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่า ต้องฝันร้ายแน่เลย พี่นาว